อนาคตบิ๊กโจ๊กตีบตันเข้าไปทุกทางครับ
โอ้
ตีบตันยังไงตอนนี้รออย่างเดียวรอกพคตลครับ
แล้วก็ ซึ่งบิ๊กโจ๊กก็หวังน้อยเพราะฉะนั้นตอนนี้ไปร่างคำฟ้องไว้แล้วเตรียมฟ้องต่อศาลปกครองสูงสุด
ใช่ มีสองทางอ่ะหนึ่งกพคตลรอลุ้นสองรอถ้าลุ้นแล้วผิดคาดก็เข้าศาลปกครองสูงสุด
ครับ ซึ่งตอนนี้บิ๊กโจ๊กรู้แล้วว่าผิดคาดแน่นอนไม่ใช่ผิดคาดตามคาดแต่ไม่สามารถฟ้องศาลปกครองในตอนนี้ได้เนื่องจากว่าจำต้องรอขั้นตอนของคณะกรรมการพิทักษ์คุณธรรมตำรวจก่อน
ใช่ ถูก คณะกรรมการพิทักษ์คุณธรรมจะเป็นที่พึ่งสุดท้ายเป็นเสมือนศาล ปกครองชั้นต้นที่วินิจฉัยว่า
ครับ ของตำรวจนะ
จะเอายังไงกับโจ๊ก
ครับ ทีนี้ถ้าเป็นคุณกับบิ๊กโจ๊กกลับเข้ารับราชการทันทีโดยที่กตล.หรือผบ.ไม่มีอำนาจที่จะ
ไม่มีอำนาจ
นั่นแหละ
ดำเนินการเลยเพราะเป็นกฎหมายเขียนไว้
แต่ถ้าเป็นโทษล่ะ
ถ้าเป็นโทษบิ๊กโจ๊กต้องฟ้องศาลปกครองสูงสุด
ซึ่
เท่านั้นครับ
งเกมนี้ยาว
ยาวครับถ้าเกมนี้ยาวหมายถึงอะไรหมายถึงชะตากรรมบิ๊กโจ๊กจะถูกลากออกไปจากบริบทในการออกจากราชการ
คือออกจากราชการเนี่ยนะครับอาจจะกลับเข้ามาได้แต่ไม่ได้เป็นผบ.รอบนี้แน่
ยาวเลยครับ ถูกเพราะฉะนั้นจุดพลิกผันมันจะไปอยู่ในมือของกพคตลแล้วให้ดูมาตรา
ครับ
132 ตัวนี้เท่านั้นครับที่จะเป็นที่พึ่งว่า
ครับ
กรณีการออกจากราชการไว้ก่อนเนี่ยมันไปกระทบสิทธิบุคคลนั้นหรือไม่กระทบยังไงกระทบในเรื่องของ
เงินเดือน
การถูกคณะกรรมการดำเนินการเลยนะให้ออกจากราชการเนี่ย
สิทธิการเลื่อนตำแหน่ง
การให้ออกการตั้งกรรมการสอบสวนที่บอกว่าวันเดียวกันเนี่ยมันผิดขั้นตอนหรือเปล่า
ครับ ครับ
รอลุ้นกันตรงนี้อย่างเดียวพี่ช้าง
ก็ไปรอคณะกรรมการพิทักษ์คุณธรรมตำรวจนะครับ
ใช่ และรอคณะกรรมการกพคตลเนี่ยรอใครบ้าง มาดูนะนี่คือรายนามของ คณะกรรมการพิทักษ์คุณธรรมตำรวจ
ตอนนี้เอ๊ะมันจะเป็นเหมือนกสทช.เลยเหรอ
ใช่
3443ที่ทำอะไรไม่ได้เนี่ย
เนี่ยฝั่งสี่เนี่ยเป็นตำรวจหมดเลย
ครับ
ฝั่งสี่นี่เป็นตำรวจ
ครับ
วิเชียรพจน์โพสี
ครับ
อาจินโชติวงศ์ อำนาจอันอาจงามปัญญาเองชวน
อ้าวอีก3ล่ะ
สมัทนชัยวิสาลาพร
คนนี้เป็นประธาน
เป็นประธานธวัชชัยไทยเขียว วันชาติสันติกุลชร มันอยู่กันระหว่างสายสีกากีเนี่ย
ครับกับ
กับสาย เอกสายที่ไม่ใช่เนี่ยนะ
คนใส่เครื่องแบบกับคนใส่สูท
สายไหนจะแข็งกว่า ใช่ สายไหนจะแข็งกว่าในการพิจารณา
ครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยจะเห็นว่าบิ๊กโจ๊กนี่ไม่ใส่เครื่องแบบนะใส่สูทตอนนี้
ใส่สูตรเพราะตรงนี้ต้องขึงฝั่งที่ไม่ใช่ตำรวจให้ได้
ครับ
และในกระบวนการพิจารณาอนาคตของบิ๊กโจ๊กมันขึ้นอยู่กับอะไร พยานหลักฐานอย่างเดียวครับ
ถูกต้อง
คณะกรรมการสอบวินัยที่นายกตั้งไม่ใช่ครับเป็นแค่องค์ประกอบ ความเห็นคณะกรรมการกฤษฎีกาก็ไม่ใช่อีกมันจะเป็นองค์ประกอบ
มติกตล.
ก็จะเป็นแค่องค์ประกอบ
แล้วคำพิพากษาศาลฎีกาในคดีอื่น
ที่เทียบเคียงก็เป็นองค์ประกอบแต่หลักพยานหลักฐานและข้อเท็จจริงว่าด้วยเรื่องกระทบสิทธิ์เขาหรือไม่ ออกคำสั่งในวันเดียวกันให้ออกจากราชการถูกต้องหรือไม่สิ่งเหล่านั้นจะเป็นพยานในชั้นศาลที่จะพิจารณาชี้ชะตาอนาคตบิ๊กโจ๊ก เส้นทางบอกได้เลยบิ๊กโจ๊กกำลังถูกบีบให้ไปอยู่ในสถานการณ์ที่คับขันและคับขันนั้นไม่มีโอกาสก้าวสู่เส้นทางผบ.ตร.
ก็ คู่ชิงตำรวจจะถูกลบไปเลย
ใช่
ทันทีเพราะว่า
ทันทีเลย
ตอนนี้เนี่ยการชิงผบ.ตร.คนต่อไปแทนพลตำรวจเอกต่อศักดิ์สุขวิมลที่จะเกษียณอายุราชการในวันที่ 30 ซึ่งมีแววว่าที่เคยบอกว่ามีดิวจะให้ลาออกเนี่ยไม่ลาออกละ
ไม่ลาออกแล้วถ้าไม่ลาออกก็ตั้งผบ.ตร.ไม่ได้เพราะกฎกตร.เนี่ย
ครับ
มันมีผล180วันจะลากไปถึงตุลา
คือกฎกตล.ประกาศเมื่อวันที่ 5 เมษายน พุทธศักราช 2567 มันจะมีผลวันที่ 2 ตุลาคม เพราะฉะนั้นการตั้งนายพลตำรวจ รวมทั้งผบ.ตร.เนี่ยต้องตั้งวันที่หลังวันที่ 2 ตุลาคม
เห็นไหมล่ะมันลากยาวเพราะฉะนั้นสถานการณ์เมื่อบิ๊กต่อเกษียณจะมีการตั้งรักษาการผบ.ตร.
ครับ
และระหว่างทางตอนนี้บิ๊กต่ายกิตติรัตน์พันเพชรมีข้อเสนอให้โยกไปเป็นปลัดสำนักนายกรัฐมนตรี
เป็นข้อเสนอของผู้ใหญ่ฝั่งบิ๊กโจ๊ก
เอ้ยจริงหรือ
ก็สุดท้ายเนี่ยบิ๊กต่ายกิตติรัตน์พันเพชรปฏิเสธข้อเสนอนี้บอกว่าถึงแม้ไม่ได้เป็นผบ.ตร.ขอเกษียณในตำแหน่งรองผบ.ตร.
ปฏิเสธ เพราะฉะนั้นนี่คือตัวเต็งหนึ่งที่จะเดินหน้าต่อมาตัวเต็งสองคนคือไกลบุญสวดทรงกับประจวบวงสุข
ครับ ซึ่งพลตำรวจเอกประจวบพลตำรวจโทประจวบวงสุขเนี่ยยังลุ้นผบ.ไม่ได้เพราะยังไม่ได้เป็นพลตำรวจเอกเสียโอกาสเนื่องจากว่ากฎกระทรวงกฎของกตล.เนี่ยจะมีผลวันที่
เพราะ
2 ตุลาไง
ส่
ไม่งั้นเนี่ยเป็นรองผบ.ตร.แล้วได้ลุ้นแล้ว
วนอีกคนบิ๊กโจ๊ก
ครับ
เจอมรสุมเพราะฉะนั้นสถานการณ์ในองค์กรตำรวจลองจินตนาการดูอีกฝั่งหนึ่งถูกต้อนจนมุมและถลุงสเละเทะกับอีกฝั่งหนึ่งกำลังเดินเข้าไปสู่โหมดการแต่งตั้งผบ.ตร.
ตอนนี้ต้องบอกว่าเรื่องสีกากีสู้กันข้ามปีเลยตั้งแต่กันยาปีแล้วเนี่ยนี่จะเลยไปตุลา
โอ้นี่เป็นครั้งแรก
ครับ
ในประวัติศาสตร์ขององค์กรนี้ที่สู้กัน ว่าด้วยเรื่องความขัดแย้งส่วนตัวแต่องค์กรสตช.สะเทือนไปทั้งบางหินของร้อนในมือนายกรัฐมนตรีตอนนี้นับวันจะยิ่งคุกรุ่นมากขึ้นมากขึ้นครับนายกรัฐมนตรีในฐานะประธานกตล.จะถือของร้อนอยู่ในมือครับ
ก็
ถือของร้อนยังไงดูนี่พี่ช้าง18 เมษามีคำสั่งให้ออกจากราชการไว้ก่อน
อันนี้ไม่เกี่ยวนายก
และตั้งคำสั่งคณะกรรมการสอบสวนทางวินัย
อันนี้ยังไม่เกี่ยวนะ
6 กรกฎาคม
ครับ
จนวันนี้ยังไม่มีการทูลเกล้า
ครับ
ให้ออกจากราชการไว้ก่อนกี่เดือนแล้ว
ซึ่ง 3 เดือน
เกือบ 3 เดือน
3-4 เดือนเนี่ยเนื่องจากว่าตอนที่ บิ๊กต่ายเนี่ยกิรัตน์พันเพชรเซ็นคำสั่งเนี่ยนะให้บิ๊กโจ๊กออกเนี่ยก็มีการหารือกันว่าจะทูลเกล้าดีหรือไม่ซึ่งนายกรัฐมนตรีเพื่อความรอบคอบก็ถามไปยัง กฤษฎีกา
กฤษฎีกา
ว่าเอ๊ะมีกำหนดไหมว่าต้องทูลเกล้าอย่างไรต้องทูลเกล้าไหมตำแหน่งนี้ซึ่งกฤษฎีกาตอบมานะว่าต้องทูลเกล้า
การทูลเกล้าไม่ทูลเกล้ามาดูนี่มันมีปัญหาอยู่ตรงนี้บอกว่าของร้อนคำสั่งให้ออกจากราชการไว้ก่อนลงนามโดยกิตติรัตน์พันเพชรนั้นอาศัยอำนาจตามมาตรา
ครับ
105 มาตรา
ครับ
108 และกฎกตร.ตั้งแต่พ.ศ. 2547 ข้อ 8 มาบังคับใช้ให้ออกจากราชการไว้ก่อนคราวนี้มันก็มีปัญหาสิที่อาศัยข้อนั้นมันคืออะไร
อ่ะ อ่า
ข้อ3เนี่ยเมื่อข้าราชการตำรวจผู้ใดมีข้อถูกกล่าวหาร้ายแรงกระทำผิดวินัยร้ายแรงต้องถูกตั้งกรรมการสอบสวนให้กระทำความผิดเนี่ย จะสั่งการอย่างไรก็ได้ตาม1 2 3 4 แต่ถ้าสั่งการ1
อ่า
2 3 4 5แล้วต้องมาดูอีกกฎหนึ่งครับกฎนั้นอยู่ในข้อ
อ่า
11พี่ช้างดูนะนี่ข้อ11
ข้อ 11 บอกว่าการให้ข้าราชการตำรวจตำแหน่งผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเจรตำรวจและรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติหรือตำแหน่งเทียบเท่าออกจากราชการไว้ก่อนให้นำความกราบบังคมทูลเพื่อทรงมีพระบรมราชโองการให้พ้นจากตำแหน่ง
พี่ช้างดูนี่ให้พ้นจากตำแหน่งไม่พอ
ฮะ
รอมากก็ไม่ได้ นับตั้งแต่วันออกจากราชการไว้ก่อน
ครับ
ตอนนี้ทอดมากี่เดือน
ทอดมาเกือบ3 เดือน
เห็นไหมล่ะ
แต่ว่า
ให้นำความกราบบังคมทูลเพื่อทรงมีพระราชโองการให้พ้นจากตำแหน่ง
แต่
ตั้งแต่วันออกจากราชการไว้ก่อน
คือมีผลย้อนหลังได้โดยไม่กำหนดระยะเวลาเพียงแต่ว่า นายกรัฐมนตรีถามว่าต้องนำความกราบบังคมทูลไหมและเมื่อไหร่มีระยะเวลาไหมแต่นอกจากบอกว่าคณะกรรมการกฤษฎีกาคณะที่2ที่มีอาจารย์วิษณุเครืองามตอบว่าต้องนำความในระยะเวลาที่เหมาะสมแต่ยังมีของแถม
ใช่ ครับ
บอกว่ากระบวนการปลดบิ๊กโจ๊กเนี่ยมันไม่สมบูรณ์
มันไม่สมบูรณ์เพราะปลดวันเดียวกับการตั้งกรรมการสอบสวน
ซึ่งทำให้นายกตัวสั่นไม่กล้าเหมือนกัน
ต้องรออะไรรอก กพคตรครับคณะกรรมการพิทักษ์คุณธรรม
ซึ่งนาย กออกมาพูดชัดเจนแล้ว
นายกบอกว่าสิ้นเดือนนี้รู้ผลแล้วแต่
กรกฎาคมนี่แหละ
ระหว่างถือของร้อนเนี่ยตอนนี้ในสตชเราปั่นป่วนไม่หมดเลย
บิ๊กโจ๊กเนี่ยเป็นคนบอกว่าตอนนี้ผมถูกลุม
ใช่1 ต่อ 4 1 ต่อ 5ลุมโดยใครโดยบิ๊กต่อลุมโดยนายกรัฐมนตรีลุมโดยบิ๊กต่ายลุมด้วยจรูญเกียรติบิ๊กเต่า
ผมว่าน่าจะมากกว่า1 ต่อ 4นะ
โอ้เป็นคนเดียวที่สู้ยิบตาเลยครับ
ครับ